จงหมั่นระลึกนึกรู้ เพื่อที่จะ ทำความเข้าใจ กับทุกสิ่งที่เป็นไป ตาม ที่ใจนึกคิดกัน ในเช้า ของวันใหม่ วันที่ 28 กันยายน 2564 วันเวลาและการล่วงเลยมา ก็ จวนเจียนจะเปลี่ยนศักราชใหม่ จากเดือนที่ 1 มกราคม จนถึงณปัจจุบันนี้เดือนที่ 9 กันยายน ก็ใกล้จะสิ้นเดือน ชีวิต มันก็ ก้าวล่วง มาจนถึงณปัจจุบันนี้ แน่นอนเลยว่ามันย่อมที่จะประสบพบเจอ กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง พึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้าง ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง สุขบ้างทุกข์บ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ที่มันเป็นอยู่และเป็นไปณปัจจุบันนั้นๆ แต่สิ่งที่สำคัญ ที่ไม่ควรปล่อยปละละเลยนั่นก็คือการตามรู้ ดูทัน กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น การระลึกนึกรู้ การทำความรู้สึกตัว อยู่บ่อยๆนั่นก็เหมือนกับเป็นการสำรวจตรวจตราดูความ เปลี่ยนแปลงดูความรู้สึกนึกคิดของตัวของตัวเราเอง ซึ่งความรู้สึกนึกคิดที่มันเป็นอยู่และเป็นไป มันจะเป็นตกไปสู่ในฝ่ายต่ำ อยู่เนืองๆเพราะธรรมชาติของจิตนั่นเนี่ย จะไหลจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำอยู่ตลอดเวลา มันไหลจากที่สูงลงที่ต่ำตลอดเวลาถ้าเราไม่มีความระลึกนึกรู้ ไม่มีการทำความรู้เท่าทัน มันก็ย่อมที่จะทำความ เดือดเนื้อร้อนใจได้ ในภายหลัง แต่ว่าถ้าเราหมั่นเฝ้าสังเกตหมั่นระลึกนึกรู้หมั่นตรึกหมั่นนึกหมั่นตรอง ดูกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นอยู่และเป็นไปในขณะปัจจุบันนั้นๆมันย่อมที่จะเห็นชัดเจนว่าณปัจจุบันนี้ณเวลานี้และเดี๋ยวนี้ จิตของเรามัน เป็นอยู่และเป็นไปอย่างไร เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบ ไม่ว่าจะเป็นทางหูไม่เป็นทางตาไม่เป็นทางจมูกไม่เป็นทางลิ้นได้สัมผัสทางกายอะไรต่างๆมันย่อมที่จะ หลงเพลิดเพลินกับสิ่งที่ ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังณปัจจุบันนั้นๆแต่ถ้าเรามีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา มันก็เหมือนกับเป็น อุปกรณ์ ฟิลเตอร์ คัดกรอง สิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามากระทบภายในใจของเรา ถ้าเราหมั่นระลึกนึกรู้หมั่นเฝ้าสังเกตหมั่นทำความรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆมันก็ย่อมที่จะประสบกับสิ่งที่ เป็นอยู่และเป็นไป และก็จะเข้าใจกับสถานะ ในขณะนั้นๆได้อย่างชัดเจนและแน่นอน ฉะนั้น สิ่งที่ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลย นั่นก็คือการทำความรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการนั่งการนอนคูแขนเหยียดแขนรู้สึกนึกคิดพูดจา อะไรต่างๆก็ทำความรู้สึกตัว ว่าขณะนี้กำลังนั่งอยู่ในลักษณะรูปแบบไหน ระลึกนึกรู้เฝ้าสังเกตดูลมหายใจเข้าออกรู้เท่าทันกับสิ่งที่เป็นอยู่และเป็นไปหรือไม่ กำหนดให้มันเป็นปัจจุบันขณะ ขณะที่หายใจเข้ารู้ก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ ว่าขณะนี้กำลังหายใจออก ไม่ว่าจะสั้นไม่ว่าจะยาว หายใจเข้าหายใจออก สั้นยาวเท่าไหร่ก็ระลึกนึกรู้อยู่เนืองๆและบ่อยๆเมื่อรู้อยู่เนืองๆและบ่อยๆนะมันย่อมที่จะเป็นสิ่งที่ จะก่อเกิดความงดงามให้เกิดขึ้น แต่จึงทำให้มันต่อเนื่องย่อมก่อเกิดความงดงามในปัจจุบันขณะนั้นๆสร้างเหตุ ให้มันดีงาม ผล อนาคตการมันก็จะต้องดีงามตามเหตุที่เราได้สร้างในปัจจุบันนั้นๆอดีตนะมันเป็นสิ่งที่ก้าวล่วงไปแล้ว ทุกๆคนไม่สามารถที่จะไปแก้ไขแต่สามารถที่จะนำมาเป็น บทเรียนให้กับตนเองได้ อนาคตมันเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นะไม่มีใครที่สามารถที่จะคาดเดาได้ตามดังนิมิตธรรมอนิมิตธรรมคือไม่มีเครื่องหมายบอกกล่าวไปเบื้อง ไปอย่างชัดเจน ฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะสามารถที่จะทำได้นั่นก็คือปัจจุบันขณะ คือการระลึกนึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้า การเฝ้าสังเกตรู้อยู่กับลมหายใจออก รู้เท่าทันกับสิ่งที่เป็นอยู่และเป็นไปในขณะปัจจุบันนั้นๆเมื่อเราหมั่นทำความรู้ให้เกิดขึ้น มันก็ย่อมที่จะยังประโยชน์อันงดงาม กับการตามรู้เท่าทันได้อย่างแน่นอน ก็ขอฝากไว้ในสำหรับ เช้าวันนี้กับทุกๆท่านณปัจจุบันนี้ เวลา 5 นาฬิกากับอีก51 นาที ขอเจริญพร